ถ้าเรามาอายุมากำหนดว่าเฮ้ยหกสิบทำไม่ได้หรอกมันก็ไม่ได้ทำแต่ต้นแล้วล่ะความคิดเนี่ยคือตัวบล็อกชีวิตมนุษย์เลยมันมีหลายอย่างนะเช่นเรียนมาน้อยทำไม่ได้หรอกนี่ก็บล็อกไว้แล้วการศึกษาโอ้ยอายุเยอะแล้วทำได้ไงอ่ะนี่มันโอ้โหขนาดนี้มันควรทำได้ก่อนนี้อันนี้ก็บล็อกเรื่องอายุละหรือบล็อกเรื่องประสบการณ์เรื่องการงานแหมเราตำแหน่งแค่นี้จะไปอะไรเขาได้คือพอคิดบล็อกเสร็จชีวิตมันก็ไปไหนไม่ได้มันโดนบล็อกไงคือมันมี limit คุณไปสร้าง limit ไว้กันตัวเองไว้เรียบร้อยแล้ว ช้างเนี่ยมันเป็นสัตว์ที่มีพลังมหาศาลมากเวลาเขาเลี้ยงช้างก็จับมาล่ามโซ่ไว้ที่ข้อเท้าช้างตัวนี้เดินกระชาก สาม สี่ เก้าเนี่ยโต้กระชากกระชากข้อเท้าแล้วก็เจ็บพอสองสามวันก็เริ่มไม่อยากเดินก้าวที่สามแล้วเพราะว่าก้าวสามมันเจ็บทุกทีอ่ะก็เดินสองก้าวครึ่งก็พอฉะนั้นพฤติกรรมที่เราเห็นช้างเวลาถูกล่ามเขาก็จะเดินอยู่รอบๆตอเนี่ยโดยไม่กระชากโซ่ตัวเองพอโตเป็นช้างสารตัวใหญ่ยักษ์เนี่ยโซ่เส้นนี้อย่าว่าแต่โซ่เลยนะบ้านทั้งหลังรถทั้งคันต้นไม้ใหญ่ยักษ์ก็โค่นได้แต่โซ่เส้นนี้ก็ล่ามอยู่ได้เพราะเขาไม่เคยเดินก้าวที่สามตัดโซ่จากเท้าช้างทิ้งเนี่ยช้างก็ยังเดินวนอยู่รอบตออยู่เดียวเพราะว่าเราตัดโซ่ทิ้งแต่ว่าโซ่ไปคล้องที่ใจคนก็เหมือนช้างไอ้โซ่ที่ใจเนี่ยที่เราบอกไม่ทำไม่ได้หรอกอายุเยอะเฮ้ยอายุน้อยเกินไปทำได้การศึกษาเท่านี้คิดอะไรมากมายเฮ้ยตำแหน่งนี้ใครจะฟัง สิ่งเหล่านี้บล็อกเราไปหมดอ่ะไม่ทำก็ไม่รู้สิครับว่าทำได้ไม่ได้มีความฝันก็ทำดูคือทำเสร็จปั๊บมันไม่ได้ก็จะได้รู้ว่าทำไม่ได้สบายใจดีกว่าทำดีไหมอ่ะเดี๋ยวไม่ได้แล้วว่าไงอายเขาเฮ้ยเพื่อนล้ออ่ะเดี๋ยวโอ้โหฝันใหญ่ไปเปล่าแล้วก็คาใจอยู่เงี้ยจนกระทั่งเลยเวลามานานแล้วแล้วก็นึกย้อนวันนั้นทำไมไม่ทำวะทำได้ไม่ได้ก็ยังโอเคอ่ะแล้ววันนี้จะทำได้แล้วก็ไม่ได้แล้วเห็นไหมฮะผมปัจจุบันอายุหกสิบกว่าละแต่ดูแลตัวเองอยู่ช่วงนี้กินถึงนอนถึงเล่นถึงยก weight เล่น weight training แล้วก็ cardio ถ้าไม่ได้ทำงานเนี่ยเช้าเย็นเลยนะเช้ารอบหนึ่งตื่นมาเล่นเลยตื่นหกโมงเลยฮะไม่เคยตื่นอย่างนี้มาก่อนแล้วก็เล่นเล่นเสร็จแล้วก็ทำ ไอ เอฟ กินสองครั้งดูแลสุขภาพดูแลอาหารและนอน เจ็ดแปด ชั่วโมงซึ่งไม่เคยนอนสี่ทุ่มมาชาติหนึ่งแล้วมั้งจำไม่ได้แล้วนอนส่วนใหญ่ตีสองเนี่ยก็มาเปลี่ยนชีวิตซึ่งสุขภาพก็ดีขึ้นเยอะร่างกายก็แข็งแรงมากกระฉับกระเฉงวิ่งขึ้นบันไดได้สบายเลยหกสิบกว่าถ้าเรามาอายุมากำหนดว่าเฮ้ยหกสิบทำทำไม่ได้หรอกมันก็ไม่ได้ทำแต่ต้นแล้วล่ะความฝันไม่มีวันหมดอายุครับความฝันไม่มีวันเกษียณฉะนั้นใครอยากทำอะไรอย่าไปแคร์สิ่งเหล่านี้ลองทำดูได้ไม่ได้ค่อยว่ากัน สิ่งที่มีค่ามากที่สุดของชีวิตคือการได้ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดแต่ละคนนี่มีหมวกกันคนละใบสองใบบางคนซ้อนหลายใบมากนะอย่างน้องถ้ามีพี่มีน้องถ้าเราเป็นพี่เราก็มีน้องเราสวมหมวกความเป็นพี่อยู่น้องเรียนหนังสือน้องก็สวมบทเป็นนักเรียนหรือนักศึกษาถ้าน้องไปสอนน้องก็สวมบทเป็นครูฉะนั้นหน้าที่คนเนี่ยถ้าทุกคนทำหน้าที่ตัวเองได้ดีที่สุดเนี่ยมันไม่มีเรื่องมีราวอะไรหรอกครับไม่มีปัญหาอะไรหรอกโลกมันมีแต่ความสงบสุขและเจริญด้วยซ้ำไปทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีและดีขึ้นไปด้วยทั้งดีดีทั้งในหน้าที่เลยนะดีทั้งการประพฤติการกระทำอะไรทั้งหมดนะที่สุดของชีวิตเนี่ยผมว่ามันอยู่ตรงหน้าที่ของเราเนี่ยและอย่าทำให้มันมีปัญหาอย่าทำให้คนเข้ามาว่าได้ว่าทำไมถึงไม่ทำเป็นพระไม่สวดเป็นตำรวจไม่จับทำไมถึงทำหน้าที่บกพร่องให้คนเข้ามาต่อว่าให้คนเข้ามานินทาลับหลังอะไรเหล่านี้คือเมื่อรับผิดชอบอะไรจงรับผิดชอบหน้าที่นั้นให้ดีที่สุดผมว่านั่นคือคุณค่าของชีวิตครับ